มาดูจังหวะใบแดงผู้เล่นบุรีรัมย์กับสุพรรณเบียดกันลูกติดพันนิดหน่อย จับบอลไอ้ทุ่มทุ่มเอาน้ำกูบอเอาน้ำกูบอบักฮาบักภาคมึงไหมฮะเอาน้ำกูบอ อ้าวเจ้าเฮ็ดจังสิบ่คือครับออกไปโหลดออกไปโหลดเฮ็ดจังสิบ่คือบ่คือออกไปโหลด ใส่ว่ากรรมการมาจากจีนไหมคือเว้าเล่าไหมจักเพิ่น มาเบิ่งไหมเบียดกันจังซี่เด้อเบียดเบียดลูกติดพันตอดขานิดน้อยแต่ว่าบ่ได้ตั้งใจ จับบอลได้ทุ่มอ้าวทุ่มเจตนาเอาน้ำกูบอบักห้างแหมระบาดโยนี่อายุนะไอ้ร้อย เอาออกไปโหลดออกไปออกไป เฮ็ดจังสิบ่คือครับบ่คือครับบ่คือจังน้อยเห็นบ่บ่คือครับ ได้ใบแดงแล้วบ่ดีแล้ว บักใส่บักนั่นบ่ เอามันบ่ เอาเฮ็ดจังสันบ่คือ เฮ้อไม่น่าลืมคราวเลยกูลืมคราวปากใบแดงเลย กลับไปนี่สงสัยเมียด่าอีกแล้วกู เสียงจอดเลย
Come from สระกราว Channel.